การที่เราจะสมัครประกันสังคมมาตรา สี่สิบ เนี่ย เราจะยังใช้บัตรทองได้เหมือนเดิมหรือไม่คะ
กรณีผู้ประกันตนนอนโรงพยาบาลแล้วได้ใบรับรองแพทย์เนี่ยต้องรีบมาเบิกเลยไหมคะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเรามารวมคำถามยอดฮิตเกี่ยวกับประกันสังคมมาตรา สี่สิบ ค่ะทุกคนค่ะ และจะเป็นคำถามเดียวกับที่คุณสงสัยอยู่หรือเปล่าวันนี้เรามีคำตอบให้ค่ะ ตามไปดูกันเลยค่ะ ไปกันเลย วันนี้เราจะมาไขข้อสงสัยนะคะ จากคำถามยอดฮิตนะคะ ที่เกี่ยวกับประกันสังคมมาตรา สี่สิบ ค่ะคุณ เดี๋ยวเราจะมาเริ่มกันที่คำถามแรกเลยนะคะ นั่นก็คือผู้ประกันตนมาตรา
โอเค
สี่สิบ ค่ะ อายุครบ หกสิบ ปีแล้วเนี่ยจะสามารถเขาเรียกว่าส่งต่อได้ไหมส่งเงินสมทบต่อได้ไหม
อืมอืมอืม
ได้ค่ะ ผู้ประกันตนที่อายุครบ
ว่าไป
หกสิบ ปีบริบูรณ์นะคะ สามารถส่งเงินสมทบต่อได้เพื่อรับสิทธิประโยชน์ได้อย่างต่อเนื่องค่ะ
อื
โอ้โห
โอ้
ม
ย
ค่ะ
ก็หมายถึงว่าตลอดชีวิต
ใช
ใช
จนกว่า
่
่
ชีวิตจะหาไม่ใช่ไหมคะ
ถูก
อ่
สุดขีดเลยค่ะ
ต้อง
า
คุณขา
อืม
อืมโอ
อ่า
อืม
เค
ไปค่ะต่อเลยค่ะ
คำถามต่อไปอุ๊ยคำถามนี้น่าสนใจค่ะคุณดาว
ว่าไปค่ะ
การที่เราจะสมัครประกันสังคมมาตรา สี่สิบ เนี่ย เราจะยังใช้บัตรทองได้เหมือนเดิมหรือไม่คะ
อืม
อืม
อันนี้เป็นคำถามที่ดีค่ะ เพราะว่าผู้ประกันตนบางท่านอาจจะยังสงสัยอยู่เนาะ ก็คือว่าการที่สมัครประกันสังคมมาตรา สี่สิบ เนี่ย เราจะไม่กระทบสิทธิ์บัตรทองแน่นอนค่ะ
อื
ผู้ประกันตนก็ยังสามารถใช้สิทธิ์บัตรทองได้เหมือนเดิมค่ะ
ม เลิศมาก
อืม
ใช่
ปังจริงอันนี้ก็คือมีคนถามเข้ามาเยอะมากจริงนะคะคำถามนี้อ่ะมาดูคำถามต่อไปค่ะ
เยอะมาก
<laughs> ถามมาเยอะไม่แพ้กันเลยนะคะกรณีผู้ประกันตนนอนโรงพยาบาลแล้วได้ใบรับรองแพทย์เนี่ยต้องรีบมาเบิกเลยไหมคะ
โอเคคำถามนี้ก็ยอดฮิตเหมือนกัน
ยังไง
ใช่ไหมคะ
จริง ผู้ประกันตนนะคะสามารถมา
จริง
อา
เบิกขอรับประโยชน์ได้ภายใน สอง ปี ตั้งแต่วันที่ได้รับสิทธิ์นะคะ ไม่ต้องรีบค่ะ สามารถรวบรวมมาเบิกได้นะคะ แต่ขอให้เป็นภายใน สอง ปีนะคะ
โอเค
แต่อันนี้ไม่เกี่ยวใช่ไหมคะอย่างเงี้ยไม่ไม่เกี่ยวใช่ไหมคะ
อันนี้สองปีใช่ไหม
สองปี หมายถึงสองปีอ่ะโอ
อันนี้สองปี
โอเคค่ะ
เค คำถามต่อไปเลยไหมคะ
ต่อเลยค่ะ
คำถามนี้อ่ะผู้ประกันตนนะคะ สามารถเปลี่ยน
เปลี่ยนค่ะเปลี่ยนค่ะคุณเปลี่ยน เปลี่ยนค่ะ
คำขายคำค่ะขายคำอ่าโอ
ขายขำ
โอเ
เค
อ่ะไป
ค
ไปนะคะ
ไปค่ะ
ได้ไหมคะมาแล้วนะคะ
ได้ค่ะ ต่อเลยจ้ะ
ผู้ประกันตนเนี่ยนะคะสามารถเปลี่ยนทางเลือกการจ่ายเงินสมทบได้หรือไม่คะ
ค่ะ
อืม
เปลี่ยนได้ค่ะ
ค่ะ
ก็คือว่าเงื่อนไขเนาะ ถ้าเราจะเปลี่ยนทางเลือกนะคะ ก็สามารถเปลี่ยนได้ปีละหนึ่งครั้งค่ะ ไม่
ค่ะ
อืม
ว่าจะเปลี่ยนเพิ่มขึ้นหรือว่าลดลงเงี้ย ก็เปลี่ยนได้เนาะ
อืม อ๋อลดลงได้ด้วยเหรอคะอืม
ใช่ลดลงได้ค่ะ แล้วก็การจ่ายเงินเนี่ยก็จะมีผลตั้งแต่วันที่หนึ่งของเดือนถัดไปนะคะ
อ
ก็สามารถชำระเงินของ
ื ม
ทางเลือกอื่นได้เลยที่เราต้องการจะเปลี่ยนเนาะ
โอเค
เปลี่ยนได้เลยค่ะ
ค่ะมาที่คำถามถัดไป
อืม
ปังอีกแล้วค่ะคุณขา
ฟังทุกคำถามนะคะ
ปังทุกคำถามคือเราคัดกันมาแบบเน้นๆเลยนะคะผู้ประกันตนสมัครมาหลายปีแล้วแต่ไม่ได้ส่งเงินสมทบมาหลายปี จะสามารถส่งต่อได้ไหมคะ
สามารถส่งต่อได้ค่ะ ก็คือส่งต่อไปได้เลยตั้งแต่เดือนปัจจุบันนะคะ ก็คือจ่ายเงินของเดือนปัจจุบันแล้วก็เดือนถัดไปนะคะ อืม
อันนี้ก็คือไม่ต้องสมัครใหม่
อืม อืม
ใช่
นะคะ
อืม
ๆไม่ต้องสมัครใหม่
ก็คือส่งต่อได้เลยนะคะ
ใช่กลับมาส่งต่อได้เลย
โอเคค่ะ
โอเคต่อไปดีกว่าค่ะอืมโอ้คำถามนี้สั้นๆแต่ถามมาเยอะมากค่ะ
ยังไงสิ ใช่
ค่ะ
ใช่
ค่ะ
แล้วเงินสมทบที่เคยจ่ายไปเนี่ยจะหายไปไหนอืม
อ๋อ เงินสมทบที่เราเคยจ่ายมาตั้งแต่เริ่มเป็นผู้ประกันตนเนาะ ก็จะยังคงอยู่ในระบบเหมือนเดิมค่ะ
ค่ะ
เงินก็ไม่ได้หายไปไหน
อืม
ผู้ประกันตนสามารถส่งต่อเนื่องตั้งแต่ปัจจุบันไป
อ๋อ
ไปได้เลย เงินก็จะสะสมเพิ่มขึ้นเรื่อยๆค่ะ
โอเค
อื มค่ะ
ก็ถือว่าจริงๆแล้วก็โอเคมากเลยนะ เพราะว่าเงินที่เราส่งไปก่อนหน้านี้ บางคนมีความกังวลนะคะว่า เฮ้ย แล้วเงินที่ส่งไปอ่ะ มันจะยังอยู่หรือเปล่า
จะหาย
หรือว่ามันจะหายไปไหน
อืม
มันจะอะไรยังไงนะคะ
ใช
ก็คือสรุป่แล้วว่าก็ยังอยู่เหมือนเดิมนะคะ
ใช่
ต่อมาค่ะ อันนี้ก็คือเด็ดอีกเหมือนกันนะคะ ผู้ประกันตนค่ะ ลืมจ่ายเงินสมทบของเดือนที่แล้ว
อืม
นะคะ และสาม และจะสามารถจ่ายเงินสมทบย้อนหลังได้ไหมคะ
อ๋อ คำถามนี้ก็ยอดฮิตเหมือนกัน ก็คือเราไม่สามารถจ่ายย้อนหลังได้เนาะ ก็คือต้องจ่ายของเดือนปัจ
อื
อืม
จุบันที่เราอยู่นี่แหละ
ม
ก็ แล้วก็สามารถจ่ายล่วง
ค่ะ
อืม
หน้าได้ถึง สิบสอง เดือนเนาะ อืม เนาะอย่า
อืม
อย่าลืมกันนะคะเนาะ
หมายถึงว่าถ้าเว้นช่วงไปก็ตอนนั้นก็ไม่ต้องไปสนใจละ
ใช่ มันไม่สามารถจ่าย
ค่ะ
เราเราจะมา
ย้อนหลัง
จ่ายปัจจุบันเลย
อ๋อ
ถูกต้อง
โอเค
โอ้
เนาะ
ค่ะ
ใช่ค่ะ
โอเค
เนี่ย
โอเคอุ๊ย
มานะ คำถามนี้แบบไฮไลท์
ทำไมมันเร็วจังคะ
นั่นน่ะสิคะแบบ แล้วก็เป็นคำถามที่ถือว่าไฮไลท์อีกเช่นกันนะคะ คุณขา
อืม
ผู้ประกันตนมาตรา
อืม
สี่สิบ ค่ะ สามารถเช็คข้อมูลได้ที่ไหนบ้าง
โอเคนะคะ
นะคะ
<clears throat> ก็คือสามารถเช็คผ่านเว็บไซต์ประกันสังคมนะ Sso นะคะ หรือว่า หรือว่าอะไรวะ <chuckles> ไม่มีแล้วนี่
ก็เว็บไซต์ เว็บไซต์ประกันสังคมนั่นแหละค่ะก็คือ
เออ เนาะมัน
Sso dot go dot th เนาะ
อืม
มันสามารถเช็คเงินสมทบ หรือว่าการเบิกสิท่ธิประโยชน์
ใช
หรือว่าเงินชราภาพต่างๆได้นะคะ
อ
ก็คือถ้าใครอยากรู้ก็คือเข้าไปในเว็บไซต์เลย
ื ม
โอเคค่ะ
ใช่
เดี๋ยวเราก็จะขึ้นลิงก์เว็บไซต์ของเราไว้ให้นะคะ
ใช่ ลิงก์และขั้นตอนไว้นะคะ
ขึ้นตรงนี้นี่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 นะคะไหวไหมคะคนตัดต่อไหวไหมคะ <laughs> นี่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 
ตรงตรงไหนสักตรงนั่นแหละ ไหวนะคะอ่ะ จะอยู่ตรงไหนสักมุมหนึ่งของหน้าจอ
โอเค
แล้วแต่คนตัดต่อนะคะ
โอเค
ได
ค่ะ
ห้รือเราอาจจะทิ้งไว้ใต้
ค่ะ
description ให้เนาะ
เอ้
แปะลิงก์ไว้
อืม
ยเลิศ
ใช
เลย
่
เลิศมาก
ค่ะ
โอเคค่ะ
เยี่ยม
ก็หมดแล้วใช่ไหมคะสำหรับคำถามของประกันสังคมมาตราสี่สิบวันนี้
หมดหรือยังอะไขข้องใจอะค่ะ
หมดแล้ว
โอเค
สำหรับวันนี้ก็
ก็
ไปก่อนนะคะ
ไปก่อนเนาะ
ไป
ใช่ค่ะ
ไปค่ะ
ไปเลยไหม
ไปเลยค่ะโอ
ไปเลยไปเลยเนาะ
ไปไหนอ่ะ
เคสวัสดีค่ะ
จะไปไหนก่อน
ไป
ไปนะคะ
ไปไหนก็ไปนะโอเค
ไป เฮ้ยโทรศัพท์เอาไหม
เอาเลยเอาเลย
ใช่ไหม
ร่วมสร้างสรรค์สังคมแรงงานที่มีหลักประกันทั่วหน้าอย่างยั่งยืน